ก่อนนะคะ ตามสังเกตเชียงคานนั้นมีกิจกรรมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะนั่งรถ ATV
อ๋ออันนี้เขาเจ้ามาไหว้พระใหญ่ก่อน
เราค่ะ
ไปไหว้พระใหญ่ก่อน
ค่ะเริ่มก็จะมีเป็นรอบ รอบแรกนั้นเริ่มขึ้นที่ 9 โมงนะคะ ส่วนรอบที่ 2 นั้น 11 โมงค่ะ นักท่องเที่ยวท่านที่นะคะซื้อแพ็กเกจปางช้างเผือกมานะคะ ก็เก็บบัตรเก็บตั๋วไว้นะคะ เที่ยวชมสกายวอล์กนะคะ เมื่อท่านเดินทางกลับลงไปแล้วนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงที่รถจอดนะคะนักท่องเที่ยวเดินไปได้เลยค่ะ บัตรของท่านนั้นมีมูลค่า 50 บาทนะคะ เอาไปเป็นส่วนลดกิจกรรมในปางช้างนะคะ มีมูลค่า 50 บาทค่ะ แต่ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านที่ซื้อแพ็กเกจปางช้างเผือกมาค่ะ ท่านที่จะพาบุตรหลานนะคะ ไปดูการแสดงของช้างนะคะ รอบที่ 2 นี้เริ่มขึ้นที่ 11 โมงนะคะ ค่ะ ก็ขอเชิญนะคะนักท่องเที่ยวที่ซื้อแพ็กเกจปางช้างเผือกมานะคะ เก็บบัตรเก็บตั๋วไว้นะคะ แจ้งโชเฟอร์ของเราได้เลยนะคะ ว่าเรามีนั้นซื้อแพ็กเกจปางช้างเผือกมาค่ะ
ภาษาไทยก็มี
ค่ะส่วนท่านนะคะที่จะทำภารกิจส่วนตัวนะคะ จะเข้าห้องน้ำนะคะ เดินมาที่อาคารค่ะ ห้องน้ำนั้นจะอยู่ชั้นสุดของอาคาร
อ้าวนโมไปไหนเนี่ย ไหว้พระเหรอ
ทำภารกิจส่วนตัวของท่านให้เรียบร้อยนะคะนักท่องเที่ยวที่ค่ะเดินทางขึ้นมาถึงใหม่ก็ไม่ต้องรีบนะคะค่ะ
ไปไหว้พระก่อน
ท่านที่จะขึ้นไปไหว้พระขอพรนะคะ ก็ขอเชิญนะคะ เดินตรงขึ้นมาด้านหน้าองค์พระเลยค่ะ ค่ะจะเดินถ่ายภาพนะคะ ก็ขอเชิญนะคะ ถ่ายภาพตามสะดวกก่อนถุงรองเท้านี้ถ้าหากท่านยังไม่พร้อมที่จะเข้าสกายวอล์กยังไม่ต้องสวมนะคะ ถ้าหากสวมแล้วนะคะ เดินไปทั่วนะคะ พื้นรองเท้านั้นก็จะไปเหยียบทรายเหยียบหินค่ะ ป้องกันอะไรไม่ได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าส
สวัสดีครับวันนี้มาที่สกายวอล์กเชียงคานเอ้ยสกายวอล์กที่ไหนคิว ที่ไหน
อยู่เชียงคาน
เชียงคานเหรอ อาโมเรามาอยู่ที่ไหนนี่ มาอยู่ที่ไหน
เขียวมาก
ไปเขียวทำไมมันไม่ได้มีอะไรเลย โอ้ ภูเขาสลับซับซ้อนสกายวอล์กเชียงคานนะครับพระใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ คนนี้จะเป็นเจโสนะครับ มหาหมอ ปรับจูนสมอง
เจสู อันนี้คือน้ำโขงเหรอ
น้ำโขงอันนี้นะนี่ที่ว่าท่าลี่ที่ว่าข้ามกันน้อยๆเดียวนะไปประเทศลาวนะ หรือเปล่านะ ไม่รู้
เกือบล้มเลยเมื่อกี้
อะไร
มันเกี่ยวล้ม
มันคืออะไรเนี่ย
วิดีโออยู่เหรอ ใช่ค่ะ ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ โอ้ยเวียนหัว
ฮะพี่คิวไอ้นโมไม่เห็นอะไรเลย ดู
ไม่ไปแล้วไม่อยู่
เห็นไหมปลานะเห็นไหมปลา อ่ะไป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 คิวเดินเลยเดินเลย
อ๋อกำลังเดินมา
เอาทำอะไรทำให้มันดีๆสิลูก
มาอีก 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 เดินมาอีก เดินมาอีก เขาเดินสวนออกเหรอ
อ่ะนโมไปไหนแล้วนโมไปไหนแล้ว
ทำไมมันเป็นกระเพื่อม
อ๋อก็เพื่อมันเข้าใส่อันนี้เด้นี่กันกระแทกโมมาไหมลูก มาเร็ว
อายุถ่ายใหม่ ถ่ายให้แม่กันนะโบใหม่ยูไปยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้เอ้ยหลบให้
วนกลับไป
มาเร็วลูก
แค่ว่ามันจะถ่ายตรงไหน
แม่เมื่อกี้นโมจะลง
โอ้ยล้มไหมนี่ไม่ต้องดู โอ้โห สูงไหมเนี่ย
ชู
อ่ะถ่ายให้หน่อย
ไฟฟ้าสถิต
แล้วเหรอ
เอานิ้วไปจับเหล็กแล้วมันก็แตบเลย
ไม่ใช่ไฟมันรั่ว
น้ำมองออกนะแม่ลูก
อ่ะให้นโมจะไปด้วยหนึ่ง
มีคนกลัวสกายวอล์ก
สองสาม
ถ่ายแบบหลับตาหรือเปล่าถ่ายขวางให้หน่อยอะไรเร็วๆคุณจะถ่าย
พ่อจะเอาคือยังไงนะเนี่ยหนึ่งสองเอานโมผมมาแล้วบัด
พี่คิว
หนึ่งสอง
หนูกลัวไหมครับไม่กลัวโอ้เก่งมาก
หนึ่ง
มาเอาเท้ามาจุ่มกัน
โอ้
จุ่มตรงไหนที่ตรงนี้ก็ได้
หนึ่งสอง
นี่ยูยืนปกติเลย
จ้ะพี่คิวทำแบบนี้ไหมว้ายว้ายว้ายกลัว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 แบบนี้นะทำไหมนะถ่ายให้
มันกดถ่ายไม่ได้
โอ้ยกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยแบบนี้นะนั่งลงแล้วก็โอ้ยอย่างนี้นะเอาเร็วถ้าเป็นจับอันนี้ก็ได้จับอันนี้เออทำอันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลัวกลัวแบบนี้เร็วๆเออทำเป็นกลัวเฉยๆอะไรไม่ต้องกลัวจริง
ฟ้าสถิตกลัวกลัวไม่น้ำโมกลัวไหมไม่กลั
<laughs>
ให้อ้อยได้มีโอกาสคุกเข่าบ้าง
ทำอะไร